อีกหนึ่งเรื่องครับตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่สื่อทุกสำนักล่ะครับ รายงานการค้นพบซากเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ร่างของทหารหาญทั้ง 5 ท่าน ที่ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงศพของทหารทั้ง 5 นายออกมาโดยใช้ลักษณะของเดินเท้านะครับ มาที่จุดอำนวยการกิ่วแม่ปาน ผ่านทั้งป่าทึบพื้นที่ที่ลาดชัน ฝนก็ตกมาตลอดอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นครับ ยากลำบากแต่ว่าทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะพาศพของนายทหารทั้ง 5 นายกลับบ้านให้ได้ ใช้เวลาลำเลียง 11 ชั่วโมง กว่าจะถึงจุดอำนวยการที่กิ่วแม่ปานตอนตี 2:30 โดยการเคลื่อนย้ายกองทัพ การเคลื่อนย้ายศพครั้งนี้นะครับ กองทัพภาคที่ 3 ก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชน งดบันทึกภาพเพื่อให้เกียรติกับผู้เสียชีวิตครับ
ครับส่วนรองแม่ทัพภาคที่ 3 พลตรีธนาจารุวัฒน์นะครับก็นำศพทหารทั้ง 5 ท่านนะครับไปตั้งเอาไว้ที่วัดลัทธิวัน พระนอนขอนตาลศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาโดยพลเอกธีรชัยนาควณิชผู้บัญชาการทหารบกครับจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพแล้วก็พิธีพระราชทานเพลิงขออภัย พิธี
ครับ
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกาแล้วก็จะมีการตั้งสวดพระอภิธรรมศพอีก1คืนครับหลังจากนั้นก็จะมีการเคลื่อนย้ายศพไปตามภูมิลำเนาของทหารทั้ง 5 ท่านนะครับ
ครับ
โดยศพของพลตรีนพพรเรือนจันทร์แล้วก็ร้อยเอกสุทันอ่อนเมืองจะเคลื่อนไปบำเพ็ญกุศลที่วัดคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับศพของร้อยโทนวพัฒน์มณีโชติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับศพของจ่าสิบเอกศักดิ์ชัย ทาโสก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมะขามเตี้ยตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ศพของจ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งานจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดวังทองวรารามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับ